ดวงความรักชาวราศี <coughs> ธนู ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ กำลังจะเปลี่ยนชีวิตชาวราศีธนูไปตลอดกาลที่ราคาเกี่ยวกับเรื่องของความ รัก เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีนี้เป็นคนที่จิตใจค่อนข้างที่จะ เป็นคนจิตใจดีมากมากนะไม่ใช่จิตใจดีปกติมากเกินไปจนถูกเอาเปรียบมากเกินไปจนไม่เป็นตัวของ ตัวเองเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น หรือความรักในครั้งนี้ของชาวราศีธนูกลายเป็นว่าพอมีคู่แล้ว พอมีคนเข้ามาแล้ว ก็เกิดความโชคดีรักครั้งใหม่โอกาสใหม่กำลังมา หรือว่าใครที่ทะเลาะกันอยู่ จะเกิดการยกโทษการให้อภัยเพราะฉะนั้นนี่คือข่าวดีล้วนๆที่ราคา ชาวราศีธนูก็คือท่านที่เกิดระหว่าง วันที่สิบหกธันวาคมจนถึงวันที่สิบห้า มกราคมอ่ะว่ากันเช่นนี้เลยนะสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยบางท่านมีลูกติด บางท่านเป็นแม่อ่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว บางท่านเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องดูแล ทั้งบ้านนะดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยแต่คราวนี้ ความลำบากความเหนื่อยยาก จะถูกจัดการ ออกไปณช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หรือบางท่านกำลังคุยอยู่กับคนที่อายุมากกว่า อ่ะมันมีมากกว่าพอสมควรแล้วก็มีเด็กกว่าพอสมควรเลย นะสำหรับชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นในเรื่องของโอกาสดีๆในเรื่องของจังหวะชีวิตมันเข้ามาแล้วก็ควรจะรับไว้ที่ราคา นะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับคนโสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชนแคงคอยดูตามดูนอมแพนความรักในครั้งนี้เอาจริง เพราะนั้นคนที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาเรากำลังจะเดินทาง เข้ามาในชีวิตของเราจะทำให้ชีวิตของเราจะสว่างไสวขึ้นหรือบางท่าน ได้คุยกับคนที่มีชื่อเสียงมียศถาบรรดาศักดิ์แต่เราก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเขาเป็นอะไรกันแน่เพราะดูรู้สึกว่ามันธรรมดาเหลือเกินนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของโชคใครโชคมัน ความรู้สึกของชาวราศี ชาวราศีธนูเนี่ยบางท่าน อาจจะปิดตัวเองมานาน บางท่านมีโอกาสเข้ามาแต่ก็ปล่อยไป แต่ในนิยามเนี่ยอาจารย์หมายความว่ามันยังไม่ใช่ซะมากกว่า มันอาจจะแค่คุยกันแล้วก็ผ่านไปคุยกันแล้วก็ผ่านไปบางท่านอาจจะถึงเข้าขั้นที่เขาเรียกว่าปี้กัน แล้วก็ผ่านไปอันนี้ก็มี แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องของบุญวาสนา มันเป็นเรื่องของคู่บุญคู่ยาก มันจะเข้ามาเองโดยที่เราก็ไม่ได้เตรียมตั้งตัวเช่นเดียวกันบางท่าน อาจจะเจอกันในโซเชียลมีเดีย บางท่านอาจจะเจอกันจากการแนะนำอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีธนูเรื่องของการออกเดทเข้าแน่ งานเข้าแน่ที่รักขาแต่สิ่งที่อาจารย์จะเตือนนะสำหรับชาวราศีธนู ความรู้สึกพิเศษก็จริงแต่ถ้าเป็นณสถานที่ ที่เป็นสถานที่เขาเรียกว่าที่อโคจรมันหมายความว่าเป็นเรื่องของอะไรผับบาร์คาราโอเกะบ่อนการพนันต่างๆถ้าเราเจอ แล้วรู้สึกมีความรู้สึกในรูปแบบชู้สาวขึ้นมาอาจารย์บอกเลยว่า มันเป็นไม่ได้เรียกว่าความรักถึงจะตกหลุมรักอุ้ยไอ้เหี้ย อ่ะรู้สึกเจอปุ๊บไม่ใช่เลยว่ะเจอปุ๊บใช่เลยอาจารย์คนนี้เลย หัวตีนเลยโอ้โหหล่อล่ำหำใหญ่ว่ะเฮ้ย มันใช่อาจารย์แล้วหนูไม่ชอบคนหนูไม่ชอบคนหล่อเท่าไหร่ หน้าเน่าลากมาที่เป้าเอ้ยเฮียเป้าเลิศเว้ยอาจารย์ หนูเอาคนนี้เลยเพราะฉะนั้น จำไว้เถอะว่าแสงสีต่างๆที่มันคลุมเครืออยู่ในผับในบาร์ บางครั้งมันก็ทำให้เรา ตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดได้ค่อนข้างง่าย แต่ถ้าไปเจอในสถานการณ์หรือว่าสถานที่ทำมาหากินอย่างเงี้ยมันบอกได้เลยว่าสิ่งแวดล้อมจะนำพาเราไปที่ที่ดีกว่าแต่มันก็มีอยู่ที่หนึ่งที่มัน มันเป็นขั้วตรงข้าม วัด บางคนไปเจอกันในวัดก็กะว่าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะประทานบางสิ่งบางอย่างให้กับเราแล้ว ใช่เลยแม่ชีอาจารย์ไม่ใช่ ไปทำบุญด้วยกันแล้วก็รู้สึกไปสปริงสปังกันอยู่ในวัดในวา นี่แหละเนื้อคู่เลยเจอในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์บอกว่าวัดมีทั้งเทวดา มีทั้งอสุรกายภูตผีปีศาจมีครบหมดในนั้น ยังไงก็แล้วแต่อย่าเอาสถานที่เป็นตัวตัดสิน นะถึงแม้ว่าในผับในบาร์อย่างอาจารย์เนี่ยสมัยก่อนเป็นนักดนตรี เอายอมรับว่าสมัยก่อนอาจารย์ แรดมากแล้วกัน คนแรดอะ อย่างอาจารย์ไปอยู่ในผับในฐานะของคนทำมาหากิน บางคนไปเจอเด็กเสิร์ฟทำผัวทำเมียได้ไหมถ้าเขาทำมาหากินในนั้นถามว่าทำได้ไหมได้ แต่ถ้าไปเจอคนเที่ยวด้วยกันแล้วไปเจอคนเที่ยวอันนี้มันค่อนข้างหยาบเพราะฉะนั้นอย่าพึ่ง ตัดสินใจว่าคนนี้แหละใช่เลยนะลอง ออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงก่อน แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจมันเป็นความรักหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความ ความหื่นของเราในขณะที่มีน้ำสวรรค์เข้าไปในปาก เนี่ยว่ากันอย่างนี้เพราะฉะนั้นใครที่เจอกันณสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าขั้วตรงข้ามคือผับบาร์อันนี้ขอให้ชะลอไว้ก่อน ขอให้ชะลอในเรื่องของการตัดสินใจไว้ก่อนแต่ถ้าใคร เจอกันในที่ทำงานเจอกันในการค้าการขาย อันเนี้ย บอกได้เลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวอาจารย์หนูอยากจะดูส่วนตัวเพราะตอนเนี้ยหนูคุยกับคนสามคนผมก็เช่นเดียวกันผมไม่รู้จะเลือกใครดีระหว่างอีลวงอีเลียมกับอีกลอย ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวก็ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของรายละเอียดค่าครูก็จะอยู่ด้านล่างนี้แล้วท่านใดรู้สึกว่าอาจารย์ หนูเนี่ยห้าสิบแล้วนะแต่หนูไม่อยากแก่ ก็ให้ใช้ครีมประทินผิวโอเลก็จะติดลิงก์อยู่ในด้านล่างนี้นะถ้าซื้อมาอาจารย์ก็ได้ค่าคอมเล็กๆน้อยๆเอาตรงๆอ่ะอะไรที่หาเงินได้ลูกมันเยอะ ลูกอาจารย์เยอะ สำหรับชาวราศีธนูใครที่กำลังเปิดรับคนใหม่เข้ามานะ เอานะตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแต่เงื่อนไขบอกไปแล้วนะ เอาเป็นว่าทั้งเรื่องของโซเชียลมีเดียแต่ในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าให้ระวังใครที่มีคู่อยู่แล้วระวังเรื่องของอะไร ความคิดมากของคนรักเราเขาอาจจะทำงานหนักเขาอาจจะมีความรับผิดชอบเยอะ คำพูดบางคำพูดอาจจะบั่นทอนชีวิตของคน ไปตลอดกาล การกระทำบางการกระทำอาจจะส่งผลให้คนคนนั้นมีพลังฮึดสู้ขึ้นมานะ เรื่องของสุขภาพขอให้ชาวราศีธนูดูแลในเรื่องของสุขภาพคนรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสะสมปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอะไรปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดบั้นดงบั้นเด้าอะไรพวกนี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะเรื่องสุขภาพแต่สิ่งที่อาจารย์จะพูดต่อไปอีกสักนิดนึงเรื่องของการเดินทางนะชาวราศีธนูอาจจะมีในเรื่องของการเดินทาง ค่อนข้างบ่อย นะเดินทางค่อนข้างบ่อยอาจจะเราอยู่อีกที่หนึ่งสามีอยู่อีกที่หนึ่งภรรยาอยู่อีกที่หนึ่งอาจจะมีความกังวล <laughs> เช็คหน่อยว่ะเช็คหน่อยว่ะแม่ไปรับราชการอยู่ที่ไหน เชียงราย และเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนไปไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้สึกยังไงอาเป็นว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแต่อาจารย์ดูแล้วว่าไม่น่าจะมีในเรื่องของการหักหลังเกิดขึ้นแล้วอาจารย์มีวิธีมีเคล็ดลับวิธีที่ง่ายที่สุดในการมัดใจ ทั้งท่านสุภาพบุรุษแล้วก็ท่านสุภาพสตรี สำหรับผู้หญิงเนี่ย การเข้าไปด้วยความว่างเปล่า ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้ของเขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะได้สิ่งของหรือว่าสิ่งมีค่าของเขาอาจารย์บอกเลยว่าการที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต สภาวะของการเป็นผู้ให้แน่นอนผู้ชายเจอผู้หญิงนมใหญ่ตูดใหญ่ก็อยากจะอยากจะจัด ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันแต่ในเรื่องของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันสุดขั้วในบางเรื่องเพราะฉะนั้นการที่เรามีหนี้มีสินหรือว่าสภาวะที่บ้านไม่ค่อยดีเลย อยากจะได้ใครสักคน เข้ามาช่วย กู้สถานการณ์ที่มันแย่ๆ อยู่ อันนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องความอยากได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งจงเข้าไปด้วยสภาวะของผู้ให้ผู้ให้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีเงินมีทองแล้วก็ เอาไปปนเปื้อผู้ชายอันนั้นไปเที่ยวบาร์โฮส แต่อาจารย์หมายความว่าเป็นเรื่องของสภาวะที่เธอจะรวยก็รวยไปเธอทำธุรกิจถึงจะรวยอะไรก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู ให้เข้าไปในสภาวะแบบนี้ให้เข้าไปในผู้ให้ให้ความสบายใจ ตังค์ไม่มีอาจารย์หนูมีแต่ตัวกับนมเนี่ยเบลอประเทศเลยอ้าวก็ให้สิ่งนั้น ไม่ต้องมาอยากได้สมทรัพย์สมบัติไม่ต้องแล้วเราจะสามารถที่จะกุมหัวใจผู้ชายคนนั้นได้ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันไอ้ผู้ชายก็เช่นเดียวกันให้เข้าไปในสภาวะของผู้ให้อย่าเข้าไปในสภาวะของผู้ไปขอนะส่วนท่านผู้ชายเนี่ยอาจารย์บอกอย่างนี้เลย มีหลายๆคนที่ทำตัวเป็นวัวเป็นควายเหมือนอาจารย์ คิดว่าตัวเองเนี่ยออกไปทำมาหากินออกไปทำงาน แล้วต้องเอาเงินเนี่ยมาดูแลครอบครัวนั่นเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอย่าคิดว่าการเลี้ยงดูครอบครัวมันกลายเป็นหนี้บุญคุณอันนี้เป็นความคิดที่โง่เขลามากอาจารย์ขอพูดคำแรงๆเลยเพราะอาจารย์ก็เคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาแล้วก็มาตกผลึกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องทำนี่คือสัญชาตญาณที่เราจะต้องส่งต่อเลือดเนื้อของเราครอบครัวของเราให้เขาเติบโต นะเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่จะโดนเมียด่าโดนเมียบ่นโดนอะไรนั่นเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้ บางครั้งโดนเมียบ่นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างงี้มาเจอ บางครั้งก็โดนเมียด่าทำไมจะล้างจานแค่นี้มึงล้างนานชิบหายเลย พนมมือเลย ครับเมียกำลังให้พรโอ้โหเฮียโชคลาภกำลังเข้าอย่างเงี้ยแน่นอนเสียงยิ่งสูงเสียงยิ่งดังพรยิ่งเข้าแรงว่ะ เออ ไม่ต้องตอบโต้นะแล้วถามต่อไปว่าทำไงดีขอบคุณครับ ขอบคุณครับเมียที่ให้พรเมียยิ่งด่าแรงเข้าไปได้รับพรแรงว่ะเฮียโชคลาภเข้าแรงเลยเขาเนี่ยนะให้รู้สึกแบบนี้ไม่ต้องไปตอบโต้ครับอย่างเดียวยิ่งครับยาวเท่าไหร่ยิ่งได้ ประสิทธิภาพ ครับอันนี้ไม่ไม่เลิศนะ คร บเมียครับจะทำตามที่สั่งทุกอย่าง จะขออะไรล่ะ คืนนี้ขอสองขอสาม ทำยังไงก็ได้ให้เมียมีความสุขเมื่อไหร่บางคนบอกมีปัญหาในเรื่องของบนเตียงเมียไม่ให้อือไม่อือตูดก็โดนไม่ได้เลยอาจารย์ครั้งแรกช่วงแรกเราเจอกันซัดเจอกันซัดเจอกันซัด ผ่านมาสามปีเมียนมก็ไม่ได้แตะไม่ต้องพูดถึงดูดเลยมันไม่ได้เลย ง่ายที่สุดอันนี้คือเคล็ดลับ ที่ไม่มีใครบอกนะ ทำยังไงก็ได้ให้เมียมีความสุขอย่างเช่น ไม่เถียง ปล่อยให้เมียชนะไปเลย นะให้เมียบ้างให้ตังค์เมียบ้างถึงแม้ว่าเมียเงินเดือนล้านหนึ่งเราเงินเดือนหกหมื่นไม่เป็นไรก็ให้เมียไปสัก พันสองพันก็ถือว่าผัดกันรับผัดกันได้นะเพราะฉะนั้นทำยังไงก็แล้วแต่ให้สุภาพสตรีมีความสุขมึงจะปี้ตั้งแต่เช้าตู่นะหกโมงเช้าจนหกโมงเย็นถ้าวันนั้นเป็นวันหยุดราชการมึงล่อไปเลยถ้าเมียมีความสุข เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็แล้วแต่ที่โดพามีนหลั่งออกมาเอ็กโซโทซินหลั่งออกมาโดพามีนหลั่งออกมามันทำพอมีความสุขเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จากแห้งๆอยู่มันก็ลื่นได้ เพราะฉะนั้นสภาวะภายในมีความสำคัญอ้าวเดี๋ยวขายกระเป๋าต่อ ไม่มีแล้วนะในเรื่องของการดูดวงหรือว่าสาระหลังจากนี้อาจารย์จะขายกระเป๋า กระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์สั่งรวยรุ่นนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บางคนได้ยินราคาเฮ้ยจะได้จะได้พ่อมึงตายเหี้ยเขาขายกันราคาหลักพันหลักนี้หลักหมื่น เนี่ยเก้าหมื่นกับแสนรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เป็นรุ่นคลาสสิก เป็นรุ่นคลาสสิกโลโก้เป็นนางฟ้าก็เรียกว่านางฟ้าเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราส่วนที่เห็นในตู้นี้เป็นรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อย ที่ราคาอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนดี มันตันไปหมดเลยอาจารย์ จงเริ่มเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ เริ่มเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ ควรจะมีข้อมูล นะหรือบางท่านซื้อกระเป๋าอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะแถมให้ไปด้วย แถมกระเป๋าอ่าแถม ไม่แถมดีกว่าท่านใดอยากได้ก็บอกอาจารย์หนูอยากได้หนังสือมาศึกษาด้วยมันคงมีวิธีการอะไรมากกว่านี้ จำไว้ว่าเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้น เมื่อเรามีกระเป๋าดีๆ เอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราเมื่อเรามีกระเป๋าดีๆเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยให้กับเงินให้กับธนบัตรเรา ความสัมพันธ์ของเรากับเงินจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือบ้านของ เงิน นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรานะทำไมรุ่นนี้ราคาตั้ง เก้าหมื่น กว่าเพราะเป็นหนังม้ามหาจักรพรรดิ หนังม้าจักรพรรดิญี่ปุ่น เอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยมันไม่ได้แค่ช่วยเรียกทรัพย์หรือว่า เป็นที่อยู่แต่มันหมายความว่ามันช่วยในเรื่องของภาพลักษณ์ ของเราด้วย แล้วกระเป๋าของอาจารย์เทพทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสกทุกใบที่ราคาเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทอง แล้วถ้าวันนี้ คนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำความดีอะไรให้กับเมีย ให้ซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยาให้กับเมียเมียจะรักเมียจะหลง เพราะนั้นคนที่เป็นภรรยาหรือว่าคนที่เป็นผัวเนี่ยถือว่าเป็นคนรักอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดการให้ขึ้นมานั่นคือการแสดงออกทางความรักที่ชัดเจนที่สุด ซื้อกระเป๋าให้เมียอันนี้เราก็จะโชคดีซื้อกระเป๋าให้ผัวเราก็จะโชคดีเพราะฉะนั้นเงินทองจะไหลมาเทมา เมื่อเกิดการให้ความสุขก็จะเกิดขึ้นเงินทองก็จะเข้ามาหาเราค่อนข้างง่าย มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่อาจารย์เนี่ย ไม่เอาเงินใส่กระเป๋าสตางค์เลยแล้วก็ไม่ใช้กระเป๋าสตางค์เลยอาจารย์มีก็ใช้กระเป๋ายี่ห้อของเราเองเนี่ยแหละ สามเดือนเต็มๆเลยทดลองดูกับชีวิต เงินจากระดับนี้ล่วงลงมา ล่วงล่วง แล้วก็กลับ ไปใส่ กลับไปใช้กระเป๋าสตางค์เอาธนบัตรใส่กระเป๋าเหมือนเดิมการเงินค่อยๆดีดขึ้นดีดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์พิสูจน์กับตัวเองเพราะนั้นกระเป๋าสตางค์มีพลังงานพิเศษบางอย่างที่ไม่สามารถจับต้องได้แต่สามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามาได้ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เทพถ้าดีขนาดนี้มึงไม่ใช้เองหมดเลยล่ะ มีไว้ขาย ใช้เองมีมากพอแล้วนะเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะยังกังวลอยู่แต่จำไว้ว่าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ ให้จำกฎสองข้อนี้ไว้กฎข้อแรกคือกฎคูณสองร้อยหมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋าคูณตัวเลขสองร้อยราคากระเป๋าเราเนี่ยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา แล้วกฎข้อที่สองคือกระเป๋าสตางค์ควรเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวจำไว้นะว่า ถึงแม้ว่าเราจะหาเงินเก่ง ขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่มีที่กักเก็บเงินก็เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดูถูกเงิน จะเรียกทรัพย์ได้มากกว่านี่คือเคล็ดลับของเหล่าเศรษฐี แล้วจำเป็นไหมว่าที่จะต้องเป็นกระเป๋าอาจารย์เทพเพียงคนเดียวจะไปซื้อกับหมอดูท่านใดก็ได้ไปซื้ออาจารย์ไหนหรือจะไปซื้อแบรนด์อะไรก็ได้กุชชี่วิตตองแอร์มงแอร์เมสอาจารย์ลักอาจารย์อะไรพวกเนี้ยสามารถใช้ได้เหมือนกันหมดจำไว้ว่าจำแค่ว่า กระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดีอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทิ้งท้ายกันด้วยโครงการสะพานบุญ อ่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ YouTube หรือว่าตัวเราเองก็ไม่เป็นไรช่างมัน ท่านใดอยากจะร่วมบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการก็ตามเบอร์บัญชีนี้ นะอาจารย์จะนำเงินไปซื้อแพมเพิร์สแล้วก็ รถวีลแชร์หรือท่านใดอยากจะได้รถวีลแชร์ก็ติดต่อไปที่สวพเก้าหนึ่งนะบอกมาจากลูกศิษย์อาจารย์เทพก็ได้หรือไม่ต้องบอกก็ได้เพราะว่าอาจารย์นำไปให้เนี่ยน่าจะ ถึงร้อยยังจำไม่ได้แล้วแต่ที่อื่นเนี่ยของดงของเด็กจัดการเรียบร้อยอ้าวอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีธนูจงพบแต่ความสำเร็จขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระสยามเทวาธิราชพระพุทธชินราชศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธโสธร พระแก้วมรกตศักดิ์สิทธิ์หลักเมืองศาลหลักเมือง จงปกปักรักษาชาวราศีธนูขอให้พ้นทุกทุกอย่างขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงที่รักขา